สวัสดีค่ะทุกคน เฮาสิพาทุกคนมาชมอีกหนึ่งวัดที่มีความสวยงามของจังหวัดระยองเนาะค่ะเนาะ ซึ่งวัดนี้ก็ตั้งอยู่บนท่ามกลางหุบเขาเด้อค่ะเด้อ รายล้อมรอบล้อมไปด้วยธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้หลากหลายพันธุ์เนาะค่ะ ซึ่งวัดนี้ก็มีชื่อว่า วัดน้ำตกธรรมรสเนาะค่ะเนาะ วัดน้ำตกธรรมรสตั้งอยู่ที่ ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองเด้อค่ะเด้อ ซึ่งศาลาวัดเพิ่นก็สิมีสีสันสวยงามสะดุดตาเด้อค่ะเด้อ ศาลาเป็นสีชมพูเด้อค่ะ ตั้งอยู่ท่ามกลางแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ ทางเข้าทางออกของศาลาวัดมีทางเดียวเด้อค่ะเด้อ ก็คือสะพานเส้นนี้นะคะ ที่เรากำลังถ่ายทำอยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นทางเข้าทางออกของศาลาวัดเนาะค่ะ ศาลาวัดเพิ่นโดดเด่นเนาะค่ะเนาะ มองเห็นแต่ไกลเลยเนาะค่ะเนาะ ศาลาวัดสีชมพูเนาะค่ะ ไปค่ะ เราสิพาทุกคนเข้าไปชมภายในศาลาเนาะค่ะเนาะ ศาลาวัดแห่งนี้ก็สิมีหลวงพ่อธรรมรส หรือหลวงพ่อคล้ายทิฏธรรมโมเนาะค่ะเนาะ เป็นเจ้าอาวาสณ ปัจจุบันเนาะค่ะเนาะณศาลาวัดแห่งนี้เนาะค่ะเนาะวัดน้ำตกธรรมรสเนาะค่ะ ภายในวัดก็สิมีพระแก้วมรกตทั้งหมด3องค์เนาะค่ะเนาะตั้งอยู่3ทิศทางเด้อค่ะเด้อ มีพระแก้วมรกตไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้ให้นักบุญได้กราบสักการะได้กราบขอพรได้บูชาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้มาฮอดมาถึงเนาะค่ะเนาะเฮาก็ จะมากราบบูชากราบสักการะองค์พระแก้วมรกตเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมากราบขอพรมากราบบูชากันเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นสิริมงคลแก่เจ้าของแก่ครอบครัวเนาะค่ะ ได้มาฮอดมาถึงครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พระแก้วมรกตมี3ทิศทางเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่เฮาอยู่ที่จิตใจเฮาสิเลือกกราบไหว้ องค์ใดก็ได้เด้อค่ะเด้อ ใจประสงค์ทิศทางใดก็กราบทิศทางนั้นเนาะค่ะเนาะ อยู่ที่ใจเฮาเลยเด้อค่ะเด้อ กราบไหว้พระแก้วมรกตเสร็จเฮาสิพาทุกคนไป ชมบรรยากาศรอบๆวัดอีกเนาะค่ะเนาะ ตอนเข้ามาเฮาก็ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ ขากลับออกเฮาก็สิพาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆวัดอีกสักครั้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะเนาะ โดดเด่นอีหลีเด้อค่ะเด้อศาลาวัดเพิ่นค่ะ สีชมพูเลยค่ะ ตั้งอยู่กลางน้ำเนาะค่ะเนาะ วัดธรรมรสเนาะค่ะเนาะ วัดน้ำตกธรรมรสเนาะค่ะ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาท่ามกลางแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ มีสะพานเข้าออกทางเดียวเนาะค่ะเนาะ ศาลาวัดเนาะค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นร่มเย็นเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มักแนวธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เฮาก็แนะนำเลยเด้อค่ะเด้อ วัดน้ำตกธรรมรสเด้อค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองเด้อค่ะเด้อ ก็เป็นแค่ภาพบางส่วนเนาะค่ะเนาะที่เราได้ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมได้สัมผัสนำกันเนาะค่ะเนาะเป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เราบ่ได้เดินรอบวัดทุกทิศทางเนาะค่ะ ก็จั่งใดก็ฝากกดไลก์ ฝากกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ